สวัสดีครับ ผมชื่อเต๋าครับ
แค่ไม่ใช่ วันนี้ติดเต๋านะครับผมได้เวลาแล้วนะครับที่จะพาแก๊งเกาหลีของเราไปทำหมันนะครับ
หัวใจเต้นรัวๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
อยู่ๆมันก็ตึกตักอ๋อเด็กๆมาดูเร็วโอ้เจ๊โอ้โอ้ดีดงดัดโดดีดง เอานี่แหละ
แล้วก็นิ้วนางเนี่ยกดให้แมวอ้าปาก
อ๋ออ้า
แล้วปิดอย่างนี้ วันก่อนผมได้พาน้องแมวนะครับทั้ง4ตัวเนี่ยไปตรวจเลือดแล้วเรียบร้อยนะครับผมที่เพชรคลับพัฒนาการนะครับก็ผลออกมาว่าสามารถทำหมันได้ทุกตัว อายุของน้องๆเนี่ยร่วม6เดือนแล้วนะครับแล้วก็ทุกตัวน้ำหนักมากกว่า2กิโลกรัมขึ้นไปก็สามารถทำหมันได้แล้วนะครับเราก็จะพา2ตัวแรกไปนั่นก็คือฮยอนบินแล้วก็ลิซ่า สองตัวขายาวไปก่อนแล้วก็พัก1วันแล้วก็จะพากงยูแล้วก็โรเซ่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณหมอว่ามาวันละ2ตัวก็พอค่ะคุณเต๋าดีกว่าจะได้แบบว่าดูอาการได้ทั่วถึงนะครับคุณหมอเคยบอกว่าการที่เราเนี่ยเอาไปทำหมันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะมีผลดีต่อสุขภาพจิตใจเขานะครับเขาก็จะไม่หงุดหงิดแล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก่อนฮีทแรกจะดีมากหรือบางคนก็คิดว่าถ้ามีฮีทก่อนแล้วอยู่กับตัวผู้มันก็จะมาทับกันแล้วก็จะมีลูกขึ้นมาอันนี้เราห้ามไม่ทันแล้วพอไปทำหมันมันก็จะแบบเป็นอันตรายได้สิ่งที่ผมตัดสินใจทำหมันก็คือว่าผมเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็7ตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแก๊งเกาหลีกันด้วยนะครับมาลุ้นกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวไหนจะเมายาสลบหรือเปล่านะครับผมตามเลย
ไปกัน อย่าเพิ่งไปได้เปล่าขอนอนก่อนนะครับ ดูวิวดูวิว เฮ้ยกระรอกเฮ้ยแฮปปี้เห็นกระรอกค่ะเฮ้ยเห็นกระรอกตัวเป็นๆนั่นเนี่ยมาทำอะไรแถวบ้านเราเนี่ยจับกินได้เปล่า อ๋อกระรอกกระรอกโอ้ เริ่มจะหิวแล้วพ่อเต๋า แฮปปี้กินได้ไหมคะ อยากกินกระรอกค่ะ อ๋อเด็กๆมาดูเร็ว เฮ้ยไหนลองเซ่ดูบ้างสิคะคุณแม่ แม่จ้องไม่กระพริบเลย โอ้โห โอ้โห ไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่บนต้นไม้แล้ว ฮ่าไม่ได้แอมฉันหรอกฮ่าเจ้าพวกแมว <laughs> เดี๋ยวเธอฉันออกมาได้เมื่อไหร่นะฉันจะจัดการแกเอง ฮะทำไมมาอยู่ในกรงอะคะ ทำไมผมมาอยู่ในกรงลิซ่าอะครับทำไมไม่เอาไปสองกรงเอามาอันเดียวทำไมอะ อ๋อเพชรครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่า Oh my gosh มาทำอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮะ ลิซ่าตื่นเต้นจังเลย
มีความตื่นเต้น หัวใจเต้นรัวๆ
อยู่ๆมันก็ตึกตัก
กลัวนะจ๊ะ
เธอน่ารัก
หนูน้อยคนสวย
นี่
ฟันโอเคค่ะทุกอย่างดูเรียบ ร้อยดี
เรียบร้อยนี่แปลว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะก็ดีนะคะสะอาดดี โอเคฟันโอเคค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอคุณหมอนะครับโทรมาบอกว่าผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับอีกทีตอนเย็นนะครับใครที่อยากรู้ข้อดีข้อเสียขั้นตอนในการทำหมันเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับผมวันนี้ก็ลุ้นมากเด็กๆจะเป็นยังไงตื่นเต้นจริงๆนะเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมพาแมวเด็กไปทำหมันไงปกติก็จะแบบ1 ปีขึ้นไปก็เอาไปทำหมันนะแต่นี่ก็คือแบบแค่6 เดือนถึงจะรู้ว่ามันปลอดภัยแต่ว่าก็ตื่นเต้นอยู่ดีก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นแล้วกันนะ
ยังง่วงๆอยู่ ถ้าเกิดว่าเราแบบไปป้อนหรืออะไรเดี๋ยวเขาสำลักได้ค่ะ รอให้เขาแบบว่าตื่นแล้วรู้สึกตัวแบบดีเต็มที่หิวด้วยตัวเองแล้วก็มากินเองได้เลย ตัวผู้ก็แบบง่ายใช้เวลาแค่15 นาทีเองคนนี้ ส่วนของลิซ่าก็ประมาณ40 นาทีค่ะ
มึนยาสลบครับ โอ้กินไม่ได้มันติดจานดาวเทียมมาเข้าไปเลยอย่างนี้เลย ยำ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 ฮยามินก็มึนครับขอกินน้ำก่อนนะ ลิซ่าหิวจังเลยค่ะไม่ได้กินข้าวมาทั้งคืนเลยต้องอดข้าวอดน้ำตั้งแต่4 ทุ่มแน่ ตั้ง12 ชั่วโมง ฮยามินรู้สึกว่าเย็นๆช่วงล่างจังเลย โอเซเซ มึนยาสลบอยู่เลยค่ะโอเซโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยโดดีดงดัดโดดีดงโอ้ยโอ้ย มืดโอ้ย โอ้ยจะถึงที่นอนไหมเนี่ย คุณแม่คะ
ลิซ่า ยังมึนยาสลบอยู่ครับนี่ผ่ามาประมาณเกือบจะครบ12 ชั่วโมงแล้ววางยาสลบนานประมาณ45 นาทีส่วนฮยอนบินวางแค่ 10-20 นาทีเองก็เลยไม่ค่อยโดนฤทธิ์เท่าไหร่ที่ลิซ่าเป็นแบบนี้นะครับผมที่ยังซึมๆอยู่ไม่เหมือนฮยอนบินนะครับเพราะว่าแมวแต่ละตัวเนี่ยเวลาเราโดนวางยาสลบใช่ไหมเขาเรียกว่าแต่ละตัวเนี่ยจะขับยาสลบออกมาขับได้เร็วก็จะหายเร็วขับได้ช้าก็จะเป็นแบบลิซ่าก็จะซึมๆเหมือนมึนๆอยู่อะไรเงี้ย นั่งหลับเหมือนกันนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มึนยาสลบครับ
นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อเกาหน่อยเกาหน่อยโอ้ฟินฟิน
อันนี้ไหมลิซ่าอันนี้ไหม
เอานี่แหละค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
นี่ไหม
เอานี่แหละ
โอเคอันนี้เนาะโอเคค่ะ ที่ป้อนยาหายครับไม่ได้หายหรอกไอ้ยางที่มันอยู่ตรงปลายที่ป้อนยามันขาดต้องมาหัดป้อนมือนี่จะเป็นการป้อนมือครั้งที่2หลังจากที่ผมเคยป้อนมือลิชี่กับลักกี้ไปแต่ไม่สำเร็จมาดูกันครับว่าเจนนี้จะสำเร็จหรือเปล่าจับยาไว้ตรงนิ้วชี้แล้วยกหน้าแมวขึ้นมา แล้วก็นิ้วนางเนี่ยกดให้แมวอ้าปาก อ้าปากเลยนะ
ไม่อาได้เปล่าไม่อยากกินยา
อ้าปากอย่างนี้แล้วก็ยัดยาเข้าไปทันที พร้อมนี่ แล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็ปิดอย่างนี้ นิดนึงลูกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว แต่จริงๆมันต้องเอานิ้วแหย่เข้าไปด้วยไง
อย่าแย่เลยป้าเต๋า
แต่กลัวโดนกัด
ใช่เดี๋ยวได้กัดเลยนะ
แล้วก็ลูบเบาๆ
ฮะผมต้องกินหรือเปล่า ไม่ต้องกินหรอก
กินยังหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
เก่งจังเลยต่อไปเป็นฮยอนบินนะครับฮยอนบินเนี่ยเราจะต้องกินเม็ดครึ่งเพราะว่าน้ำหนักเยอะกว่าลิซ่าลิซ่าเนี่ยน้ำหนักประมาณ 2.4 กินแค่เม็ดเดียวแต่ว่าฮยอนบินเนี่ยน้ำหนัก 4 กิโลตัวใหญ่มาก นี่
ผมมืนยาครับ
ฮยอนบินตัวใหญ่ไหมล่ะดูสิคนละไซส์เลยกับเมื่อกี้ โอ้โหมันเด้งเข้ามาได้ด้วยยามันเด้งเข้ามาได้ด้วยดูใหม่ให้ดูใหม่ไหม ยามา โอ้โห
เล่นอะไรอะพ่อเต๋า
ยาของฮยอนบินนะครับจะมีลดอาการปวดลดการอักเสบนะครับผม
เอาไปแล้ว
อย่าเพิ่งใจเย็นลูกใจเย็นยาฆ่าเชื้อเนี่ยต้องกิน2มื้อเช้าแล้วก็เย็นหลังอาหาร
รู้แล้ว
ยาเหมือนกันนะครับแต่ว่าปริมาณต่างกัน
รีบๆป้อนหน่อยสิ
อันนี้แก้วเป๊กโซจูเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ผมเมานะ
ฮยอนบินเนี่ยแรงเยอะผมอาจจะต้องยืน เพื่อสู้แรงกับเขาเราต้องล็อกไว้แน่นนะล็อกนี้ทีหนึ่งเม็ดครึ่งเลย
ฮะ อ้าว ยับยับ
หลุดมาหนึ่งอัน แล้วไม่หลุดมาจริงๆเราต้องเอานิ้วกดลงไปด้วยนะเหมือนคุณหมอทำอ่ะ
ลองสิ
ถ้ามันแง้มมือพี่มาหรอทำไม มันไม่กัดมือพ่อใช่ไหม ครึ่งเม็ดครับ
อ้าวยับ อึบอึบ
ข้อได้เปรียบของฮยอนบินก็คือเวลาอ้าปากปากเขาใหญ่ไงเราก็โยนลงไปในคอเขาได้เลยเพราะถ้าโดนคอเนี่ยมันจะไม่ขมแต่ถ้าเราโยนลงไปโดนลิ้นเขาเนี่ยเขาจะดีดตัวทันทีเก่งมากครับ ตื่นเต้นแต่ว่าเมื่อเช้ากว่าจะทำได้ประมาณ20 นาทีนะตื่นมา 7 โมงจะต้องออกจากบ้าน 7:15 กลายเป็นออก 7:30 เมื่อเช้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นผมตื่นมาเดินออกมาจากห้องนอนเดินมาเจอลิซ่าผ้าก๊อซต้องหลุดแน่เลยพอก้มไปดูเท่านั้นแหละเรียบร้อยแต่โชคดีไหมยังอยู่ครบจริงๆคอล่ามันก็ถ้าใส่แบบจานดาวเทียมอ่ะมันก็จะหลุดยากหน่อยแต่ว่าสงสารเขาใส่แล้วกินข้าวไม่ได้
ตามพวกเราแล้วเหรอโรซี่ ฮะเร็วเปล่า <laughs> เสร็จแล้ว แป๊บเดียว แต่โรซี่ยังโดนยาสลบนานกว่าโกงอยู่อะค่ะโรซี่มึนอยู่เลย เดินถอยหลังโชว์เลย moonwalk นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า อ๋อเซ โอ้พี่ฮยอนบินมาดูแลด้วย หมอหนูสวยไหมคะสีเขียว เฮ้ อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็ทำหมันน้องแมวขาสั้นมาได้3วันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาน้องแมวทั้ง4ตัวเนี่ยไปทำแผลแล้วก็ไปเช็คอาการนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูว่าแผลเนี่ยหายดีหรือยังครับผมแต่ว่าก่อนจะไปนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนนะครับกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตที่สุดของแผนประกันตอบโจทย์ทุกความต้องการในแผนชีวิตของคุณคุ้มครองครบคืนภาษีคุ้มด้วย3แผน 1. Life Protect 18 สร้างหลักประกันที่มั่นคงเพื่ออนาคตของคนที่คุณรัก 2. iShield พร้อมรับมือโรคร้ายต่อเวลาความสุขให้คุณและครอบครัวมั่นใจตลอดชีพ และ 3. Life Retire 5 ให้ความสุขเคียงคู่คุณในวัยเกษียณจ่ายเบี้ย 5 ปีคุ้มครองยาว ซึ่งประกันทั้งหมดนี้นะครับผมสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับผมคุ้มครองครบคืนภาษีคุ้มจริงๆ ต้องแผนประกันจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 1159 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.krungthai-axa.co.th เอาละครับ เราพาน้องๆไปหาหมอกันดีกว่า ไป
พาลิซ่าไปไหนคะ อย่าบอกนะ ว่าจะพาไปเที่ยว เย้ ไปกันฮู้ฮู้ฮะ
โอ้ยหายใจดูหายใจดู
เฮ้ทำอะไรเนี่ย
ขอดมกัญชาหน่อย
ดมกัญชาเหรอดมกัญชาเหรอฟินจังเลย
ขอยังลูก โอ้โห
อ๋อชอบจังเลยค่ะ โอ้สนุกจังเลยลิซ่าชอบจังเลยโอ้โห
มันหอมใช่ไหม
ว้าว ลองไหมเพื่อนๆ
ไม่ชอบลิซ่าบอกขอฉัน
เอามาให้ลิซ่านี่ ไม่เอา ไม่เอา
โอ้ย กลัว
ว้ายเอามานี่ลิซ่าชอบลิซ่า เอามานี่เอามาเทลมา ลิซ่ากินนกเปล่าคะ เฮ้ยนกแย่จมูกหนู ไม่เอา
ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่แผลของทุกตัวเนี่ยไม่ติดเชื้อเลยนะครับผมไม่เหมือนตอนคุณแม่แฮปปี้ที่แบบไหมหลุดแล้วก็เลียแผลตัวเองแล้วแผลเนี่ยมันยังปิดไม่สนิทนะครับมันทำให้แบบเกิดอาการบวมแดงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเช็คดีๆแล้วก็พาไปหาคุณหมออย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอครบ7วันแล้วก็ตัดไหมได้เรียบร้อยนะครับมีแค่บางตัวนะฮะฮยอนบินนะครับผมที่ไหมหลุดไป1เส้นโชคดีที่แผลเนี่ยใกล้ปิดสนิทแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ป้อนยาทั้งเช้าเย็นตามเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหายเป็นปกติได้นะครับผมที่ผมทำหมันแมวนะครับผมสาเหตุสำคัญเลยก็คือว่าอยากจะควบคุมประชากรแมวแล้วก็เพื่อสุขภาพของน้องด้วยเรามี7ตัวเนี่ยเราก็ถ้ามีเผลอแบบว่าหลุดทับกันอีกแล้วมาคลอดลูกอีกเนี่ยเราก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะควบคุมประชากรแมวนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเจ้าของแมวนะครับผมที่ไม่คิดว่าแบบจะเลี้ยงเพิ่มแล้วอ่ะก็เอาแมวไปทำหมันดีกว่าหรือว่าไม่อยากจะให้น้องแมวมีลูกแล้วเนี่ยก็เอาไปทำหมันดีกว่านะครับเพราะเผื่อมีลูกมาบางทีเราเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยที่เห็นประจำก็คือเอาไปปล่อยหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเลยเป็นภาระต่อคนอื่นด้วยบางทีก็ไปปล่อยวัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ตัดไหมแล้วนะครับอาการจะเป็นยังไงแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมี feedback ยังไงมี reaction ยังไงว่าแบบเอ้ยตัดไหมแล้วอารมณ์ดีขึ้นกินเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับกับแก๊งเกาหลีแล้วก็กับคุณพ่อลักกี้ลิชชี่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับลากกันมายาวเลย <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาอัพคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ป๊อป